ว เห็นบ่ ผู้ลางคนเครียดแฮงๆ ยิงเลยแม่นบ่ล่ะ แต่บาดนี้ผู้ฉลาดเด้ ผู้มีปัญญา แม่นบ่ ว่าแต่ค่ำมายามมื้อแลงผัวหลบมา กินข้าวบ่แม่ ก็กินตั๊ว สิไปถ่าพ่อ พ่อก็ไปกินแซ่บกว่าเก่า แม่ก็กินข้าวแกงผักอีหุ่ม บ่คือเพิ่นละได้กินต้มยำ ต้มยำปลา โรแมนติกโพโลเนาะพ่อเนาะ โอ้ย ก็ไปสละ ก็นายก อบต. เพิ่นว่าให้ไปทำหน้าที่แทนไปสละ ก็เราก็บ่ได้ตั้งใจบ่ได้ดอก อย่าไปถิ่มใส่หมู่ ก็บ่ได้ถิ่มใส่หมู่ดอก เขาก็มีกันเบิดเด้นี่ ผอ. นี่เมียน้อยก็หลายๆ บาดนี้ อบต. ก็คือกัน ก็หลายคนคือกัน มันเป็นประสบการณ์ของผู้ชาย ใครผู้ ถ้าแม่เป็นคือพ่อ คือพ่อล่ะ บ่ได้ บ่ได้แล้วบ่ได้ พ่อคือฮู้จักเว้าเอาแต่ใจเจ้าของ เห็นความฮักของแม่เป็นขี้ก็คือบ่บอกหมามากินซะให้มันแล้ว มันเอ้ย เว้าดีๆ เจ้าก็ต้องเข้าใจเรื่องผู้ชายติล่ะ พวก สส นี่เกือบหมดทุกคนล่ะ เจ้าฮู้จักบ่ บ่เพิ่นสิอ้างไปดอก อันนั้นเป็นเรื่องของเขา ก็เจ้าอย่าสิจ่มหลาย ก็เปิดโอกาสให้ผู้ชายแหน่ เออ แม่ผิดติสัน ไม่เป็นไร ถ้าแม่ผิด แม่ยอมรับ แต่งขันห้าโลด วิธีปราบผัวเจ้าชู้ ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่โลด เมี้ยนเมามาเลย เอาให้กราบแด่ผัวว่าซั่น อีหยังบาด กราบผัวนี่ล่ะ โอ้ โอ้ อีหยังเนาะบาด กราบเทื่อเดียว ยกขันห้าขึ้นโลด ก้มหัวลง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต เว้ากันก่อน อะระหะโต เว้ากันก่อน สัมมาสัมพุทธัสสะ อีหยังเนาะ บาดนี้เนาะ เมียกูเนาะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เว้ากันก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต บูมาโลด บัดแต่ก้มหัวเท่านั้นล่ะ ผีเฮือน ผีซาน ผีปู่ย่าตายาย เทพยดาทั้งเบิด โอ้ย อีนางนี่จะมึงเป็นกุลสตรีเนาะ ฮู้จักอ้อนจักน้อมจักตน เฮ็ดกับผัวดีดี ผัวก็ซั่ว ปู่ย่าตายายก็ซม ยืนเบิ่งปั๊บ บัดแต่ผัวจับขันห้ากึบ สั่นเลยใหญ่ บ่เชื่อลองโลด กูสิว่าจั่งใดเนาะบัด กูก็เฮ็ดบ่ถืกอีหลีเนาะบัด ผิดปานใดก็ยังบ่ยอมด่าผัวอยู่ กูก็งึดบ่โลด ข้อยก็ขอโทษเจ้าคือกันนะเฒ่าเด้อ มันเป็นความผิดของข้อยคือกันเด้อ ข้อยจำได้อยู่เฒ่า แต่งงานใหม่ๆ เงินเหลืออยู่ 2,000 นั่น เอาสู้ปานนี้จนมาปานนี้ เจ้านั่นดีนำข้อยบ่กูแล้ว แต่ข้อยเฮ็ดบ่ถืกเด้อ ข้อยขอโทษเจ้าคือกันเด้อเฒ่าเอ้ย ข้อยบ่ลืมหรอกเฒ่า ตอนข้อยไข้มาลาเรีย ข้อยขี้แตกใส่ส่งแล้ว เจ้าเบิ่งข้อยดีดี แก้ส่งข้อยเช็ดขี้เบิดกูหม่องเอาโลด งุ้มมืองุ้มไว้บ่ได้ก็เบิ่งเบิดกูหม่อง ตั้งแต่นั้นมาข้อยฮักเจ้าแฮงๆ ข้อยขอโทษเจ้าคือกันนะเฒ่าเด้อ สิไปยากหยังกะละปราบผัว <laughs> ย้านแต่ฮักกันปานหยังพุ้นแหละ แต่ว่าเมียผีบ้าน่ะ จอบแต่สิผิดกัน ไปผิดเฮ็ดหยังล่ะผัวเจ้าของตั๋ว มักกันใหม่ๆ เคยด่ากันบ่ซะ มีแต่ว่าไปไสบ่เห็นหน้าหลายมื้อ ข้อยคือน้อยคือกันนะ คือบ่ได้มาคือกันเด้ บ่เห็นได้ว่ามึงอย่ามาจีบกูได้บักพาก มึงตีนถ้ำมึงได้ บ่เห็นได้ว่าจักเทื่อ แต่เมียผู้ลางคนก็เป็นตาซังอีหลีเด้อ เสื้อสะในก็บ่ซัก ขาวต่อขาวจนเป็นสีน้ำตาล หัวก็หยองหยอง <laughs> โอ้ย แต่งโตก็บ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขา เฉพาะเขาป๋าเด้อ แต่ว่าอาตมาอยู่วัดนี่พ้อแนวแปลกๆ ได้ใหญ่ จังซี่ก็มีคือกันล่ะ ด่าผัวบ่เซา ขี่รถละรถเก๋งฮอนด้าซีวิคพุ้น ใส่กระโปรงขาด นางอันนี้พัดแหล่แหล่ หัวหยองๆ บ่แม่นได้ฟังดอก ปากกะบานเพอเวอร์บ่ ทาลิปสติกเหลียวเบิ่งไกลๆ ว่าแม่นก้นไก่ <laughs> โอ้ย อาตมาเหลียวเห็นพระอยู่เป็นหมู่เด้อ ผู้นั้นยักมาแล้ว เข้ามากะกราบว่าแม่นฟักลาบ โอ้ย นมเพิ่นก็อดงามได้แหล่ ว่าซั่นก็ยังมาโซ่นมอยู่ แม่นหยังเล่า อาตมาว่า
มาเพิ่งบารมีหลวงพ่อ
เพิ่งอีหยัง
เขาว่าบารมีหลวงพ่อหลาย
มาหาตั๋วเขาล่ะ ไปเชื่อเขาเฮ็ดหยัง แม่นหยังเล่า
ผัวข้าน้อยมีเมียน้อย
เฮ็ดจั่งใดล่ะ
มาหาหลวงพ่อเฮ็ดจั่งใดสิได้ผัวคืน
ผัวเสียสิให้พระบ่ไปนำ
ติโต้นได้หลวงพ่อ ลูกนำกันสองคน
ลูกก็สิเป็นหยังล่ะ เรื่องของสูตั๋ว
ติโต้นแน่หลวงพ่อ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่เป็นดอก
เอา ให้พระเบิ่งแล้วเด้อบัด
แต่พัดไปก็ ผอ. นี่ล่ะได้เป็น
เป็นหยังล่ะ
มีเมียน้อย
เมียน้อยจักปี
18
เจ้าของจักปี
38
เจ้าของก็เปิดโอกาสให้ผัวในตี้แล้ว ธรรมชาติของผู้ชายมันก็จังซั่น
ก็หลวงพ่อเข้าข้างกันดี หลวงพ่อเป็นผู้ชาย
เอา กูก็เว้าความเป็นจริง คันว่าซั่นปล่อยเลยติล่ะ ผัวเฮ็ดหยังล่ะ
ผัวเป็นครูนำกัน คนละโรงเรียน
แล้วเมียน้อยเป็นหยังล่ะ
พนักงานเสิร์ฟ
กลับแต่ละมื้อจักทุ่ม
5 ทุ่มครึ่ง 6 ทุ่ม
เมาเป็นจังใดล่ะ เมาคู่มื้อ
เมาคู่มื้อ
ผัวกลับมาว่าจังใดล่ะ
เขาน่ะก็ด่าเลยแล้ว
ด่าว่าจังใด
ไปเมาตายใส่มาบักพากมึง ก็ว่าซั่น
นางเคยเห็นบ่พนักงานต้อนรับที่ห้องอาหารเขาว่าอย่างไร ต้องดูเขาดูเราในตัว
เขาน่ะบ่ได้สังเกต
เฮ้ย เป็นหดครูบ่จักสังเกต เข้าไปปั๊บนี่แผนกต้อนรับเขาว่าอย่างไร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สาขาต้องการอะไร อาหารอะไรดีคะ
เขาลูบแข้งลูบขา ผัวมึงก็สิ อ๋อ อะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุดแล้ว มาเลยอ่ะ เขาเว้าม่วนมาฮอดบ้าน
ไปเมาตายใส่มาบักพาก
ม่วนอยู่บ่ล่ะมึงวะ
ก็บ่ม่วนแล้วมันจะฮ้าย
จะฮ้ายก็อดเอาซะตั๋ว อยากได้ผัวคืนมึงก็ต้องใจเย็นซะตั๋ว คนโบราณเขาให้เก็บดอกไม้ขอขมาผัวทุกวันพระ มึงเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ
ซั่วปานนี้สิบ่เก็บเด้อ สิตีถ้ำคักๆ แล้วบ่
ก็เป็นตาเขาป๋ามึงอยู่เด้ออีอัน อาตมาก็เลยคิดในใจ โอ้ย เป็นตาเขาป๋าพะโล แม่นกูก็บ่อยู่ดอก แหล่กะแหล่ หัวกะหยอง แต่งโตก็บ่คือบ้านคือเมือง เขาเขียนคิ้วก็โก่งมาใส่ตาเจ้าของ ตาดำปื้อปื้อ ปากบานเพอเวอร์ ยังทาลิปสติกแดงจึ่งคือก็ไปอีกอยู่ แม่ญิงแต่งโตให้ไผ ให้ไผเบิ่ง คันบ่แม่นให้ผัวเบิ่ง สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล สำเนียงเสียงเว้าอีอันนี้นั่นชอบข่มผัว เอาแต่ใจเจ้าของ เป็นจั่งใดจะว่าจั่งซั้น ผู้ชายแต่งตัวให้ไผเบิ่ง คันบ่แม่นให้ผัวเบิ่ง เมียที่ดีก็ต้องถามผัวแม่นบ่ล่ะ พ่อ ใส่ชุดนี้ถูกสเปคพ่อไหม โอ้ย แม่ยังกะกาคาบพริกนี่ ขอร้องเอาออก เอาออก อีอันนี้ก็ต้องว่าเลย แล้วมันหนักที่วางหัวเธอเลย ฉันชอบ ก็นิสัยมันเอาแต่ใจ ก็สมไปแต่เข้าป่า อาตมาก็คิดในใจดอก คันบ่ด่ามัน <laughs> หั่น บาดนี้แต่งหน้าก็บ่เป็น เขียนคิ้วก็บ่เป็น แม่ญิงปากบานเนี่ย เขาบ่ให้ทาลิปสติกแดงดอก เขาให้สีครีมอ่อนๆ ให้มันเลื่อนลื่นไปกับหน้า เฮ้ย ก็ต้องถามผัวแต่ว่าถูกสเปคพ่อไหม ถ้าพ่อว่า โอ้ยแม่ มันไม่เหมาะเลย ก็ฟ้าวถอดซะ อันนี้อยากโซ่หั่นน่ะ เฮ้ย แหล่กะแหล่เว้ย